อยู่กันเลยละอะไรสักอย่างนี่แหละ
คือมันก็ เห็นแล้ว
ไม่ไหวก็อย่าไปนะทางไกล
อันนี้ผมดูสถานที่นะครับ
เสียงวอหรือเปล่าครับ
ไม่เหมือนเขาจะบอกให้เราว่าอย่าไปทางไกลอะไรสักอย่างอะค่ะ
อยู่นิ่งครับอยู่นิ่งๆฮะ อยู่นิ่งๆครับ ได้ยินใช่ไหม ใช่ใช่ไหม
คือพี่เจนให้เขาหยุดตรงเนี้ยเนี่ยเพราะว่าด้านบนนะคะ เขานั่งห้อยขาอยู่
คืออะไรครับ089ครับ ฮัลโหลคืออะไรครับ
ฟังนะครับ เมื่อกี้ที่ผมให้คุณหยุดนะครับ เพราะว่าพี่เจนนะครับ เห็นผู้ชายคนหนึ่งนะครับนั่งห้อยขาอยู่นะครับ
อืม
หลังจากนั้นไม่กี่วินาทีนะครับ เมื่อกี้นะครับผมอยากให้คุณสองคนยืนยันนะฮะว่าไม่มีใคร เตะกระเบื้องลงมาครับ ถูกไหมฮะ
ไม่มีจริงๆค่ะ
มันมาจากข้างบนถูกต้องไหมครับ
ไม่มี
น้ำอะไรน้ำอะไร น้ำ เห็นอะไร น้ำพูด
เหมือนเป็นเงาคนนะคะ
ตรงไหน
ผมพยายามไม่มองนะครับว่าทำไมน้ำต้องพูดด้วยครับ
มองครับ ทั้งสองคนต้องมองฮะ มองว่าอยู่ตรงไหนมองครับ น้ำเห็นอะไร น้ำ
คะ
เห็นอะไร เห็นอะไร
เหมือนมีคนห้อยขาพี่ เขาไปหาพี่โทนี่ได้ไหมอ่ะ
อยู่นิ่งๆห้อยขาตรงไหน ชี้เลยชี้เอาเทียนชี้ก็ได้
ตรงนู้นอ่ะ
ข้างบนเหรอ
ค่ะ
เหมือนที่เบลบอกเลยเหมือนที่คุณเจนบอกเลยว่ามีคนห้อยขาจริงๆ ขาเป็นสีอะไร
คะ
ขาเป็นรูปร่างยังไง
เป็นขาคนนะคะ
แน่ใจหรือเปล่าเป็นเงาหรือเปล่าขอส่องอีกทีดูอีกทีให้ความแน่ใจ ดูอีกที
อุ๊ย พี่
พี่โทนี่ขึ้นไปหาน้องน้ำ ไปด่วน ด่วนฮะวิ่งขึ้นไปฮะ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ไหนน้ำเทียนตรงนี้ดิ ที่หนึ่งหน้าคนเลย เหมือนปะเหมือนปะ แต่ว่ามันเหมือนหน้าคนมาก ดูดิ เหมือนหน้าคนมาก บิวกันเองกันตอนเนี้ย